เปิดปิ้งเปิดปิ้ง <laughs> อืมผมตอบ
เก็บตกพี่น้อง
เจ็บตกไปนะ
เอาแบบให้มันกินนะไม่ใช่กินอะไร
ว่าปาน
บ่ บ่เก็บ
ดีแล้ว บ่เปลือง <laughs> บ่เปลืองนะพี่น้องนะ
เป็นไม่เก็บ
อิ่มแล้วไป กินกันเหนียวเดียวกินกันเหนียวปิ้งกันเดียวอิ่มนะ อืมให้เขากัน เอาช่วยให้
เอาเจ้าของมากินบ่
ว่า กินอยู่บ่
กินแล้วเนาะแค่ฉันเลยสิกิน
กินเป็นเนื้อปิ้งกันเดียวนึงบ่กินดอก อิ่มแล้ว เออเขาบ่กินเด้
บ่กินเนาะ
เขากิน อืม เมื่อไหร่วะ
แซ่บแล้ว
เข้าใจ
ของแพง แซ่บ ชีวิตคนเจียวก็ได้มีนี่แหละ
จับจับ เพื่อผมกินนะเพื่อเพื่อ
สัมผัสคือ
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องปองไป ทุกท่านทุกท่านครับผม ขอมาเบิ่งมาเนี่ย
เอาด้วยพี่น้อง
อย่าไปบอกมันยังสมหน้า
ว่าเพิ่นยังได้รุนรักกัน
เขาสัญญากันมาดิ
แม่นบ่
อืม สัญญากับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วว่า
ว่า
ก็กินกันเดียวปิ้งกันเดียว
หรอ
อืม
อืมหน้าตาใส่ได้อยู่นะ
น้ำตาเนี่ย น้ำตาเนี่ย
<laughs>
น้ำตาข่อยเนี่ย ตาข่อยเบิ่งตาข่อยคนสิคนสิตั๋วบ่ข้อยบ่เคยตั๋วใคร ข่อยบ่กินตัวตัวอยู่ตัวกิน ของกินของอยากของกัน สิมาตั๋วผู้นั้นผู้นี้กินกินนำกันต้องอยู่นำกันสองคน เนาะพี่น้องเนาะ เนาะ
พี่น้องมานอนล่ะ
คือว่าบ่กินปลา
ก็บ่มีแนวละ
อืม
จะมันสิแสบท้อง สาวหลาก็เมื่อบ้านนั่นล่ะ
เออขอบคุณขอบคุณพี่น้องปองปายเข้ามาใหม่ เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณขอบคุณครับ สุดยอดแบรนด์กาแฟ ทองภาค ขอบคุณขอบคุณครับ เข้ามาเม้นต์มาแชร์ได้เด้อครับเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้แหน่
บอกมาหัวมวนพี่น้องทักทายมาเร็วเขียนมา
อืม ติชมได้ว่าเป็นแนวใด พอเป็นตาได้ป่นได้แจ่วนำเขาเจ้าบ่ <laughs> เอาล่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแรงเนาะ ทุกท่านทุกท่านเนาะครับเนาะ ลำลาพาจาก คำใดบ่สุภาพวาจาใดบ่ม่วนขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ พี่น้องเขามาเบิ่งก็ร่ำร่ำรวยรวยกันทุกท่านทุกท่านครับ มาเม้นต์มาแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเข้ามาใหม่ เป็นกำลังแรงใจให้ เนี่ยผมกินคำใหญ่ๆครับผม
ไหนอีกแล้ว
อืม
ใครจะจะบอกกินเนาะ
อืม กินน่ะดีแล้วมันสมกินน่ะดีแล้ว
ใครแต่จะบอกกินนะพี่น้อง สิเจ็บท้อง
อืม กินโลด นี่มันกินได้เดะกระดูกมันน่ะ กลางมัน
ไม่ได้
ปอกบ่ดอก
เพิ่นเจ็บบ่
อืม มันจะแคลเซียมทั้งนั้นเลย
ไปรับว่ามันเนี่ยไม่ได้รับโดนแล้ว
อืม ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดี